สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้คุณวราวุฒิมาครั้งที่สองนะครับ
ครับผม
ครับ อยากจะฮู้ว่าก่อนจะมานี่มันเจ็บตั๊ดไหนครับ
ไหล่ตั้งแต่คอไหล่บ่าครับคอนี่รู้สึกว่ามันหนัก
อ๋อ ครับ อ๋อ
คอนี่ว่าเป็น
ครับ
ไปหามาหลายตี้ก็เปิ้นว่าเป็น กระดูกรอง
หมอนรองกระดูกคอนะ
หมอนรองกระดูกคอครับ
อ๋อ เฮาไปเยียะหยังมันถึงเป๋นหมอนรองกระดูกคอ
กะนึ่งเล่นกีฬา แล้วก็การใช้ชีวิตครับ
อ๋อ ครับ
ทำ เพราะว่าการทำท่านั่ง การทำงานในบนโต๊ะตี้มันต่ำเกินไปครับ เป็นเวลานานๆ นะครับ
ครับ เป็นเวลานานๆ เนาะ
ครับ
แล้วก็เล่นกีฬาก็มีอุบัติเหตุด้วยเนาะมีจนกั๋น
ครับ
มีหยังวะนี่เนาะ
ครับ
อ๋อ โอเค แล้วมันก็เลย แล้วเป๋นมาเมินหรือยังครับ
ถามว่าถ้าจะเป๋นจริงๆ เริ่มต้นมาก็เมินครับ แต่มันจะหนักสุดก็ประมาณช่วง 2-3 เดือนหลังจากมานี่
อ๋อ โอเคครับ หนักสุดนี่คือมันปวดจะใดพ่องครับ
ปวดจนปวดแข็งแล้วเฮาหันบ่ได้ครับ
อ๋อ คอมันแข็งแล้วมันก็มันหันหันซ้ายหันขวาบ่ได้
ครับ บ่ได้ แล้วก็ นอนบ่ได้เลย
นอนก็นอนบ่ได้เนาะ อ๋อ ครับ แล้วก็มันเริ่มร้าวลงแขนแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วหลังจากมาตี้นี่ครั้งแรกนี่เดือนตี้แล้วเนาะ
ครับ
มันเปลี่ยนแปลงจะใดพ่องครับ
เปลี่ยนแปลงครับ เบาขึ้นครับ
เบาขึ้นเนาะ
หันได้ขึ้น แล้วก็ตรงกระดูกคอก็โอเค ครับ มันบ่ได้หนักเหมือนเดิม
อ๋อ บ่ได้นะ เฮาฮู้สึกเลยแหละ ว่าเบาขึ้นเนาะ
ครับ
แล้วก่อนตี้เฮามานี่ เฮาบอกว่าไปมาหลายตี้นี่ ครับ ไปฮักษาจะใดพ่องครับ
กระตุ้นไฟฟ้าครับ
อ๋อ
แล้วก็
กายภาพ
ฝังเข็มครับ
แต่บ่ฮู้สึกเลยกะ เฮา
ครับ
<laughs> เป๋นเยอะเหมือนกั๋นเนาะ
ครับ
ต๋อนนี้มันเบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ละครับ
เบาขึ้นครับ ถ้าถามว่าก็เกิน 50 ครับ
เกิน 50 แล้วเนาะโอ้
เกิน 50 แล้วครับ
ใช่ครับ ดีเลยครับ อันนี้เนี่ยครั้งตี้สองเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นแหมครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ประคองคอไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าคอมันนิ่งก็ถ้าจะจบแล้วครับ <laughs> ปอใจ๋ก๋านฮักษาก่อครับ
ครับ ปอใจ๋มากครับ
ครับ ขอบคุณครับ แล้วปะกั๋นครั้งหน้าเนาะ
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ